สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้แมวบังจะมาสานต่อตำนานอสูรยักษ์ การต่อสู้ระหว่างไดโนเสาร์สองสายพันธุ์เพื่อแย่งชิงตำแหน่งนักล่าสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร กับ jurassic park 3 ไดโนเสาร์พันธุ์ดุ เรื่องราวจะตื่นเต้น สนุกและลุ้นระทึกขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ธรรมชาติของมนุษย์เต็มเปี่ยมไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น นั่นจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ ณเกาะซอนาเกาะต้องห้ามที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์มากมาย ก็ได้มีกลุ่มคนแล่นเรือมาที่บริเวณเกาะนี้ พวกเขาคือนักท่องเที่ยวที่แอบเข้ามาบริเวณเกาะ โดยหวังว่าจะได้เห็นไดโนเสาร์ตัวเป็นๆ แต่ทันใดนั้นเรือที่ใช้ควบคุมร่มของพวกเขาก็โดนบางอย่างจู่โจม ไม่ว่ามันจะคือตัวอะไร แต่มันเขมือบพวกไกด์นำเที่ยวจนหมดเรือ นั่นจึงทำให้เรือเสียการควบคุม และพุ่งชนโขดหินจนเสียหาย นักท่องเที่ยวสองคนนี้ไม่มีทางเลือก พวกเขาสลัดร่มออกจากเรือและมุ่งตรงเข้าไปในเกาะซอนา อีกด้านหนึ่ง ดร.อลันแกลนก็กำลังอภิปรายเกี่ยวกับความสามารถในการสื่อสารด้วยเสียงของพวกแรปเตอร์ แรปเตอร์มีนิสัยดุร้าย ฉลาด และหลอดเสียงที่สลับซับซ้อนของพวกมันทำให้มันสื่อสารกันและออกล่าเหยื่อเป็นฝูงได้ แต่จากการที่บริษัทอินเจนสามารถคืนชีพไดโนเสาร์ขึ้นมาได้นั้นทำให้ผู้คนลดความสนใจในการขุดค้นซากฟอสซิลไดโนเสาร์ลงไปมาก นั่นจึงทำให้ทีมขุดค้นซากฟอสซิลของดร.แกลนขาดเงินทุนสนับสนุน แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งโผล่มา เขาคนนี้คือพอลเคอร์บี้ โดยเคอร์บี้และภรรยาของเขาอแมนดาอยากที่จะไปเที่ยวที่เกาะซอนา พวกเขาอยากให้ดร.แกลนมาเป็นไกด์นำเที่ยว เพราะดร.แกลนเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไดโนเสาร์และเป็นหนึ่งในคนที่เคยอยู่ที่เกาะจูราสสิคพาร์ค เคอร์บี้เสนอที่จะจ่ายเงินสนับสนุนทีมขุดค้นฟอสซิลของดร.แกลนเพื่อให้ดร.แกลนทำงานวิจัยที่เขารักต่อไปได้ นั่นจึงทำให้ดร.แกลนและลูกศิษย์ของเขาบิลลี่ตกลงที่จะออกเดินทางไปยังเกาะซอนา โดยมีข้อตกลงว่าจะเป็นการบินชมรอบเกาะเท่านั้น จะไม่มีการลงจอดบนเกาะเป็นอันขาด แต่แล้วเมื่อมาถึงเกาะซอนาเคอร์บี้ก็สั่งให้นักบินลงจอดบนเกาะซะงั้น ดร.แกลนพยายามห้ามพวกเขาไม่ให้ลงจอด แต่ก็โดนลูกน้องของเคอร์บี้ฟาดจนหมดสติไป เมื่อได้สติดร.แกลนก็พบว่าในตอนนี้พวกเขาลงจอดบนเกาะซอนาเรียบร้อยแล้วอแมนดาใช้โทรโข่งตะโกนจนดังลั่นป่า ทันใดนั้นเองก็มีเสียงบางอย่างคำรามกลับออกมา มันคล้ายกับเสียงของไทแรนโนซอรัส แต่มันฟังดูใหญ่กว่าอย่างมาก พวกลูกน้องของเคอร์บี้สติแตกและรีบสั่งให้ทุกคนขึ้นไปบนเครื่องบิน และในขณะที่พวกเขากำลังจะบินขึ้น ก็มีบางอย่างโผล่มาขวาง นั่นจึงทำให้เครื่องบินเสียการควบคุม และพุ่งเข้าไปในป่า เครื่องบินชนเข้ากับกิ่งไม้มากมายจนเสียหาย และตัวการที่ทำให้เครื่องบินตกในครั้งนี้ คือเจ้าสไปโนซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก มันทำลายซากเครื่องบิน และเขมือบลูกน้องของเคอร์บี้เข้าไปทันที ด็อกเตอร์แกลนและคนอื่นๆ วิ่งหนีออกจากซากเครื่องบินอย่างสุดกำลัง โดยมีเจ้าสไปโนซอรัสไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด และในที่สุดพวกเขาก็หนีมันพ้น แต่ก็ต้องมาจ้าเอ๋กับเจ้าไทแรนโนซอรัสที่กำลังกินมื้อเช้า เจ้าไทแรนโนซอรัสไม่รอช้า มันไล่เขมือบพวกเขาทันที พวกด็อกเตอร์แกลนวิ่งหนีกลับไปทางเก่า นั่นจึงทำให้เจ้าไทแรนโนซอรัสที่ตามมาเจอกับเจ้าสไปโนซอรัส สองขั้วมหาอำนาจที่แย่งชิงความเป็นใหญ่ในห่วงโซ่อาหารจึงเข้าปะทะกันทันที และดูเหมือนเจ้าไทแรนโนซอรัสจะถือไพ่เหนือกว่า แต่เจ้าสไปโนซอรัสที่ตัวใหญ่กว่าและมีขาหน้าที่ทรงพลังกว่า ก็สามารถเอาชนะเจ้าไทแรนโนซอรัสได้ ต่อมาเมื่อหนีเจ้าสไปโนซอรัสได้ ด็อกเตอร์แกลนจึงเค้นถามเหตุผลและความจริงที่เคอร์บี้และอแมนดามาที่เกาะซอนา เพื่อนๆจำสองนักท่องเที่ยวที่มายังเกาะซอนาตอนต้นเรื่องได้ใช่ไหมครับ หนึ่งในนั้นคือเอดริกลูกชายของทั้งคู่ เอดริกและเพื่อนของเขาเบนมาเที่ยวที่เกาะซอนาและหายสาบสูญเป็นระยะเวลา 8 อาทิตย์มาแล้ว เคอร์บี้และอแมนดาจึงต้องการมาที่เกาะซอนาเพื่อตามหาเอดริก และพวกเขาคิดว่าการที่พาด็อกเตอร์แกลนผู้เชี่ยวชาญด้านไดโนเสาร์มาด้วย จะช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงการปะทะกับพวกไดโนเสาร์กินเนื้อได้ ต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาเจอร่มของเอริกและก็พบว่ามันยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์และสามารถใช้งานได้ บิลลี่จึงเก็บมันมาด้วย และก็พบว่าเบนเพื่อนของอีดริกนั้นกลายเป็นศพไปซะแล้ว อแมนดาตื่นกลัวจนสติแตก เธอวิ่งหนีมาเจอกับรังของอะไรบางอย่าง และจากการตรวจสอบของดร.แกลนก็พบว่ามันคือรังของเจ้าเวโรซีแรปเตอร์ พวกเขาจึงรีบออกจากบริเวณนั้นทันที ต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงศูนย์เพาะพันธุ์ไดโนเสาร์ของบริษัทเอเนจีนที่ตอนนี้ถูกทิ้งร้าง และในขณะที่กำลังเดินสำรวจ พวกเขาก็โดนเจ้าแรปเตอร์เข้าเล่นงาน มันจู่โจมใส่พวกเขาอย่างบาคลั่ง และยิ่งไปกว่านั้นมันยังส่งเสียงเรียกตัวอื่นๆ ให้มาช่วยกันตามล่าพวกด็อกเตอร์แกลนอีกด้วย พวกด็อกเตอร์แกลนหนีตายโดยมีพวกแรปเตอร์ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด เคอร์บี้ อแมนดา และบิลลี่หนีขึ้นต้นไม้ได้ ในขณะที่ลูกน้องของเคอร์บี้โดนเจ้าแรปเตอร์เล่นงาน และมันใช้เขาเป็นเหยื่อเพื่อพยายามล่อให้คนอื่นๆลงมาจากต้นไม้ อีกด้านหนึ่งด็อกเตอร์แกลนก็โดนฝูงแรปเตอร์รุมล้อม แต่ทันใดนั้นเองก็มีบางคนปาระเบิดแก๊สใส่พวกแรปเตอร์และช่วยด็อกเตอร์แกลนหนีออกมาได้ ซึ่งหนุ่มน้อยคนนี้ก็คือเอดริก ลูกชายของเคอร์บี้และอาแมนด้านั่นเอง ด็อกเตอร์แกลนบอกเอดริกว่าพ่อแม่ของเขาเดินทางมาที่เกาะนี้เพื่อตามหาเขา เช้าวันต่อมาด็อกเตอร์แกลนและเอดริกก็ออกเดินทางเพื่อตามหาพวกเคอร์บี้ พวกเขาพบเรือที่สภาพดีและสามารถใช้งานได้ แต่ทันใดนั้นเอดริกก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง มันคือเสียงโทรศัพท์ดาวเทียมของเคอร์บี้ ด็อกเตอร์แกลนและเอดริกจึงวิ่งไปยังต้นเสียงทันที เอดริกตะโกนเรียกพ่อของเขาไปตลอดทาง นั่นจึงทำให้พวกเคอร์บี้ได้ยิน ทั้งสองกลุ่มต่างมุ่งตรงไปยังต้นเสียงของอีกฝ่าย นั่นจึงทำให้พวกเขามาเจอกันได้ แต่โทรศัพท์ดาวเทียมเครื่องนั้นไม่ได้อยู่ที่เคอร์บี้ แต่มันอยู่ที่ลูกน้องของเขาที่โดนเจ้าสไปโนซอรัสเขมือบเข้าไปนั่นเอง เจ้าสไปโนซอรัสไม่รอช้า มันไล่เขมือบพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง และมันสามารถทำลายกรงเหล็กขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ก่อนหน้านี้ที่พวกเขาโดนพวกแรปเตอร์ตามล่า นั่นก็เพราะบิลลี่แอบขโมยไข่ของพวกมันมาด้วย ด็อกเตอร์แกลนจึงไม่มีทางเลือก เขาเก็บไข่แรปเตอร์ไว้กับตัว เพราะถ้าพวกแรปเตอร์เจอพวกเขาและไม่เจอไข่ของมัน มันคงจะจบไม่สวยอย่างแน่นอน พวกด็อกเตอร์แกลนออกเดินทางไปยังเรือที่พวกเขาเจอก่อนหน้านี้ แต่ทันใดนั้นก็มีบางอย่างปรากฏตัวในเมฆหมอก มันคือเจ้านกยักษ์เทอราโนดอนนั่นเอง มันพุ่งจู่โจมและจับตัวเอดริกเพื่อไปเป็นอาหารให้ลูกๆของมัน เอดริกพยายามหนีจากเจ้าเทอราโนดอนจิ๋วอย่างสุดกำลัง โดยบิลลี่ก็ตัดสินใจใช้ร่มที่เขาเก็บมาก่อนหน้านี้เพื่อบินไปช่วยเอดริก นั่นจึงทำให้เขาช่วยเอดริกจากเจ้าเทอราโนดอนจิ๋วได้ แต่เจ้าเทอราโนดอนก็ไล่ตามบิลลี่ยังไม่ลดละ มันจู่โจมจนทำให้ร่มขาดเสียหาย บิลลี่และเอดริกจึงปลดเชือกและกระโดดลงไปในแม่น้ำ แต่เจ้าเทอราโนดอนก็จู่โจมใส่บิลลี่อย่างต่อเนื่อง จนเขาจมหายลงไปในแม่น้ำ พวกด็อกเตอร์แกลนจึงไม่มีทางเลือก พวกเขาดำน้ำหนีเจ้าเทอราโนดอน และว่ายน้ำลอดผ่านกรงเหล็กออกมา และขึ้นเรือได้สำเร็จ พวกเขาล่องเรือเพื่อออกไปที่ชายหาดของเกาะซอนา ต่อมาในคืนนั้นขณะที่กำลังล่องเรือ พวกเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดาวเทียมของเคอร์บี้ มันดังมาจากกองอึขนาดมหึมาของเจ้าสไปโนซอรัส จากการพยายามควานหาโทรศัพท์ดาวเทียมในกองอึพวกนี้ ในที่สุดพวกเขาก็เจอมัน ต่อมาในขณะที่กำลังล่องเรือฝนก็ตกลงมาหนักมาก และสิ่งที่กำลังว่ายน้ำมานั่นก็คือเจ้าสไปโนซอรัส มันเข้าจู่โจมเรือของพวกเขาอย่างบาคลั่ง พวกด็อกเตอร์แกลนเข้าไปหลบในกรงจับไดโนเสาร์และพยายามโทรหาด็อกเตอร์แซดเลอร์ จนในที่สุดด็อกเตอร์แกลนก็สามารถติดต่อด็อกเตอร์แซดเลอร์และบอกพิกัดเพื่อขอความช่วยเหลือจากเธอได้ เจ้าสไปโนซอรัสเหวี่ยงกรงไปมาจนทำให้เคอร์บี้นั้นหลุดออกมาจากกรง และเคอร์บี้ล่อเจ้าสไปโนซอรัสไปที่ซากเรือที่มีน้ำมันรั่วไหลเป็นจำนวนมาก เป็นเวลาเดียวกับที่ด็อกเตอร์แกลนใช้ปืนยิงพลุยิงใส่เจ้าสไปโนซอรัส นั่นจึงทำให้เกิดไฟไหม้และทำให้เจ้าสไปโนซอรัสหนีไปได้ เช้าวันต่อมาพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อและใกล้จะไปถึงชายหาดแล้ว แต่ทันใดนั้นฝูงแรปเตอร์ก็โผล่มาด็อกเตอร์แกลนรู้ดีว่าพวกมันมาทวงไข่ที่บิลลี่ขโมยมาก่อนหน้านี้ด็อกเตอร์แกลนจึงมอบไข่ให้พวกมันแต่โดยดีด็อกเตอร์แกลนเป่าหลอดเสียงจำลองของแรปเตอร์ที่บิลลี่นำติดมาด้วยทำให้พวกแรปเตอร์สับสนและไม่จู่โจมพวกเขา เป็นเวลาเดียวกับที่ทีมช่วยเหลือนั้นมาถึง เสียงเฮลิคอปเตอร์ทำให้พวกแรปเตอร์เก็บไข่ของมันและวิ่งหนีไป นั่นจึงทำให้พวกด็อกเตอร์แกลนเอาตัวรอดจากเกาะซอน่ามาได้ และก็พบว่าบิลลี่แม้จะบาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็เอาตัวรอดจากเจ้าโทราโนดอนมาได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Jurassic Park 3 ไดโนเสาร์พันธุ์ดุ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย